วันนี้ไม่ได้พาไปเที่ยวสงกรานต์แล้วนะ อยู่ที่ศาลาหมู่12เนี่ยทำบุญเมื่อวานไปเที่ยวมาเดี๋ยวเล่าให้ฟัง ที่บ้านกูดนะไอ้ตรงไอ้ปะวานนะถ้าเลี้ยวขวาไปออกมอทองหลางอะนะถ้าใครเข้าไปนะเมื่อวานผมเข้าไปประมาณบ่ายสอง สองครึ่งนะ กว่าจะออกมาได้ก็ทุ่ม 20อะ ถ้าวันนี้ใครจะตามไปก็เตรียมเวลาไว้ด้วยแล้วกันนะ
ไปหลับ
เตรียมเวลาไปด้วยอะ ถ้าจะไปอะนะมันติดจริงๆแต่เดี๋ยวนี้ทำบุญที่ศาลาก่อนเดี๋ยว ถ่ายคลิปไปดูว่ายังไงบ้าง ผมอยู่หมู่12นะกับพี่จีพันธ์เนี่ยผู้ใหญ่บ้านผมเรียกเขาพี่จีพันธ์นะ นี่ผู้ใหญ่ เขาจัดที่จัดทางอยู่นี่ ประมาณนี้ศาลาไม่ได้ใหญ่มาก 1,000 กว่าคนได้มั้ย ใช่ป่ะผู้ใหญ่
ได้ครับ
1,000 กว่าคน
ไม่มีนั่งแล้ว
แต่เก้าอี้ยังไม่มีนั่งแล้วผู้ใหญ่บอก เดี๋ยวปีนี้ไม่มาไม่ทันปีหน้าค่อยมาใช่ป่ะผู้ใหญ่
ใช่
ใช่ไหม
มา
ปีหน้ามาใหม่ก็ ทำทุกปีนะ
ถ้าไม่มีโควิด
ถ้าไม่มีโควิดก็ทำทุกปี ปีนี้ใครไม่ทันก็เอาไว้ปีหน้า นะประมาณ10 โมงนะฮะนิมนต์พระไว้นี่ลองโก้เข้ามาด้วยนี่เข้ามาด้วย มาจากหมู่3ไหมเนี่ยลองโก้เข้ามากับหมู่12นะยิ้มนะครับ <laughs> ลองโก้เข้ามาทำบุญกับหมู่12ด้วยนะเขาอยู่ฝั่งโน้นนะครับผม หมู่ทก่อน หลายคนครับ อาจารย์อีทอาจารย์อีทด้วยทุ่งกับทอง นี่ อะไรเก้าอ่ะ เก้าองค์ พระเริ่มสวดแล้วตามทีมโดยหลวงพ่ออีทวัดทุ่งมะพร้าวทุ่งทับทองนะครับผมมีมานิมนต์มาเก้าองค์เดี๋ยวถ่ายดูบ้างมีใครบ้างเอาทุกคนเลยนะ ก็มีพี่นง เจ๊นางนี่เขาเมียเป็นเมียผู้ใหญ่พี่จีพันธ์นะครับผมอันนี้พี่จีพันธ์ผู้ใหญ่ แล้วก็มีพี่นิกร มีลองโก้มาด้วยนี่พี่ยุทธก็นั่งข้างหลังผมนี่เดี๋ยวเยื่อให้พี่ยุทธหน่อยนะ พี่ยุทธก็นั่งหลังแล้วก็มีลูกบ้านนะส่วนมากมันจะเป็นพวก แม่ครัวครับแม่ครัวที่รู้จักกันหมดเลยอ่ะเพราะว่าเวลามีงานในหมู่บ้านเขาก็ชุดแม่ครัวนี่ขาดไม่ได้เลย แล้วก็มีนางรำด้วยเนี่ยมีนางรำมาด้วย <laughs> ชุดแม่ครัวเขารู้จักกันหมดครับพอมีงานมีอะไรเขาก็สนิทกันนะพอเหมือนกับว่าสามัคคีกันในหมู่บ้านนะครับผมทำบุญศาลามันจะได้เจอกันนะครับผมเดี๋ยวลองไปข้างหลัง ครบมีคนสวยด้วยมีคนสวยด้วย ไอ้คนเนี่ย คนนุ่งตะหวานทั้งหมดนะครับผมปกติเขารู้จักผมหมดอ่ะเนี่ยก็เคยเห็นผมมานู่นมานี่มางานอยู่ นี่ยายทอดยายทอดนี่เป็นคนเฒ่าคนแก่แบบว่าลูกหลานทั้งทุ่งตะหวานอยู่กับแกหมดเลยเนี่ย เนี่ยยายทอดคนเนี้ย ลูกหลานแกทั้งทุ่งตะหวานเลย โอเค เนี่ย ทำตักบาตรแล้วลงบ้าน คิวกันแล้วกันเดี๋ยวผมไปตักคนสุดท้าย ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ โอ้โหเริ่มต่อคิวกันแล้ว เริ่มขอพรกันแล้ว พรมน้ำมนต์ให้กับลูกกับหลาน ที่มานะ พรมน้ำมนต์ให้ทุกคนแหละเป็นสิริมงคลนะรับสงกรานต์ ก็เดินพรมเอา พรมไปทั่วๆเลย นั่งอยู่เลย นี่เขาทานข้าวแล้วศาลาอะไรเนี่ยผมก็ทานข้าวอยู่นี่พระก็ยังไม่กลับหรอกเขาทานพร้อมพระไปนี่นะ ของข้าวของหวาน ทานข้าวครับ มีทิปด้วย
มีทิปเดี๋ยวจะแจกไอโต
ผู้อาวุโสเขามีทิปไปนะ
แจกไอโตกลับบ้านครับ ไอโตที่ท่านหิ้วมากันนะ
เจ๊ทอด นะลูกหลานก็ทั้งทุ่งตะวันแล้วครับคนนี้ นะ แล้วก็เลี้ยงถัดไปโน่นวนเป็นครึ่งวงกลม ก่อนจะกลับบ้านกันนะครับผมสาธุ เดี๋ยวผมจะลดน้ำแล้ว แข็งแรงนะครับเจ๊ทอดครับผมแข็งแรงขอให้แข็งแรงอยู่ลูกหลานนานๆนะในซอยเนี้ยครับผม แข็งแรงครับยายครับผม เดี๋ยว แข็งแรงสุขภาพนะครับสุขภาพดีนะครับ